หากจะย้อนไปแล้วเรื่องราวของผมมันเกิดขึ้นในวันที่ผมเนี่ยกำลังโสดสนิทเลยล่ะครับ โสดก็ว่าแย่แล้วยังมาเจอเพื่อนอัพรูปกับแฟนให้อิจฉาเล่นอีกนี่สิครับเห็นแล้วตาร้อนอยากเป็นฆาตกรฆ่าเพื่อน มีความสุขจริงนะมึง
เนี่ยนะปัญหาของมึงเฮ้ยกูมีทางช่วย กูน่ะรู้จักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งกำลังโสดอยู่เลยและที่สำคัญผู้หญิงคนนี้สวยเซ็กเอ็กแตกแหวกโลกมาเกิด
แต่ช่วงนี้กูตายด้านว่ะต่อให้อ้ำแก้ผ้ายาย่าปลดกระดุมชมพู่อุ้มกูขึ้นเตียงกูยังเลี่ยงมาอยู่คนเดียว
แต่คนเนี้ยอึมกว่าอ้ำหน้าซ้ำกว่ายาย่าเฮ้ยอกเป็นอก เอวเป็นเอว
เหรอโอ้
ตายยังกะเหยี่ยว
โอ้โหโอ้โห
ผมนุ่มดุจดังแพรไหม
โอ้โห
ปากได้รูปเหมือนกระจับนักมวย สัดส่วน36 24 35เข้าใจเป้าเป็นไงกูเล่าซะจนมึงเห็นภาพใช่ไหมใครเห็นภาพแล้วไม่สถานกูให้เหยียบหน้าน้องกูที่บ้านเลยแต่ถ้ามึงไม่สนใจก็ไม่เป็นไรหรอกนะกูรู้ว่าช่วงนี้ต่อให้อ้ำแก้ผ้ายาย่าปลดกระดุมมึงก็ไม่สนใจหรอก <laughs> เอ๊ะทำไมเงียบล่ะ
มึงบรรยายเสียโลหิตกูทะลักเป็นโลหืนเลยเอาเฟซบุ๊กมาเดี๋ยวนี้กูอยากรู้จักฟักกิ้งแฮม StudioFun ภูมิใจเสนอ ว้าวโสด โหดก็รัก ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร แล้วก็ถึงวันสำคัญครับวันฟ้าเปิด
น้องคนนี้เขาชื่อนุ่นขาวเหมือนนุ่นหน้าลุ้นเหมือนสำลีมึงลองเข้าไปส่องใน Facebook เขาดูดิไม่น่ารักกูให้ถีบน้องกูเลย
โอ้โห น่ารักจุงเบยตรงสเปคหื่นของชาย
กูเกริ่นเรื่องมึงให้น้องเขาฟังไปแล้วกูบอกว่ามึงหน้าตาดีกว่าชายใดใน3โลกเข้าไปดูในเฟซได้เลยถ้าว่างก็นัดเจอกับน้องเขาได้เลยนะน้องเขาสวยขนาดอ้ำชิดขวายาย่าชิดซ้ายชมพู่เปิดไฟท้ายอันตรายไม่กล้าเข้าใกล้และที่สำคัญไม่ดื่มไม่เที่ยวมีอย่างเดียวคือน้องเขายกซด
หลังจากที่เราคุยกันสักระยะหนึ่งเราสองคนก็นัดเจอกันครับนี่คือเดทแรกของเรา
ดูจากเฟซหน้าตาดีตัวจริงคงเท่เหมือนเจ้าชายไม่บอยปกรณ์ก็หมากปรินบวกกับเจมจิเจมมาอุ้ยฝันสูง
คุณนุ่นใช่ไหมครับ
มาแล้วบอยปกรณ์เจมจิเจมมา
เงี้ยว
โอ้สายัน
รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆนะครับ
สาบานนะ
เง
ว่าที่เห็นในรูปเนี่ยคนเดียวกัน
นี่ ชุดหล่
ใช้แคมเมล่า 360ป่ะ
อสุด คุณนุ่นตัวจริงเนี่ยไม่ได้สวยเหมือนในรูปเลยนะครับโอ้ยขี้เลไม่เป็นไรผมยอมอายเดินควงคุณหนึ่งวันก็ได้ครับยอมอายครับ
กล้าพูดนะมึง
เนอะ
งั้นดูกูนี่
เย้ยแมงกินฟัน
แต่ก็ดีมีคนควงกันหมากัด
เจ้า กันหมากัด
หลังจากนั้นเราสองคนก็คุยกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้น เข้ากันได้เป็นอย่างดี
ถามไม่มีเหตุผล
ดุยเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่นุ่นขาดในที่สุดเราสองคน ก็ได้เป็นแฟนกันค่ะ และเดทแรกอย่างเป็นทางการก็เกิดขึ้น เดทแรกทั้งทีก็ต้องสวยสง่าน่าชื่นชมจริงไหมคะ ออกมาจากแคตตาล็อกเลยค่ะ เดินผ่านนกนกมาทำรังบนหัว <laughs> คนอะไรสวยสวยในยุคดิจิตอลสวยคมชัดค่ะ ยังสวยอยู่
นุ่นจ้ารถสปอร์ตมาแล้วจ้า
ว้าวรถสปอร์ตเงา
<laughs> สปอร์ตสปอร์ตจ้ากะรับซิ่งไปดอยสุเทพนะจ๊ะอุ้ยทำไมแต่งตัวอย่างนั้นน่ะชุดนี้เหรอจ๊ะจะไปซิ่งมอไซค์เนี่ยโอ้โห ดูแต่งมาได้ ขอถามคำเดียวนะจ๊ะแต่งชุดนี้จะไปพารากอนเหรอจ๊ะพี่กะจะพาไปเดอะมอลล์บางกะปิจ้ะไปเดินแถวตะวันนานะ
เราก็นึกว่าจะเอารถสปอร์ตมารับ
ก็นี่ไงสปอร์ตสปอร์ต
มอไซค์อย่างเงี้ยแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ยไม่เคยนั่งด้วยอ่ะ
ไม่เคยเดี๋ยวก็ชิน
เดี๋ยวนุ่นนั่งแบบเรียบร้อยแล้วกันนะแฟบแฟบ
แฟบแฟบ
จะซิ่งไปไหน
เดอะมอลล์บางกะปิจ้า ถึงแล้วตะวันนา นั่งมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกสนุกไหมจ๊ะนุ่นครั้งหน้ามานั่งใหม่นะจ๊ะพี่จะพาซิ่งเรื่อยๆแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยใส่หมวกกันน็อกดีกว่านะไม่งั้นพี่เห็นแล้วอยากกินโรตีสายไหม
ไม่เอาหรอกใส่หมวกกันน็อกผมก็เสียทรงหมดดินุ่นอุตส่าห์ทำผมมานะ ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดีแต่แล้วก็เกิดมรสุมขึ้นมาในชีวิตเพราะดุยไม่สบายค่ะ
งงใช่ไหมครับว่าพวกเราเป็นใคร พวกเราคือ
พวกเราคือคนไข้มารอหมอ
คนไข้ มารอหมอ
เป็นคนไข้
เป็นคนไข้
คนไข้ขาร็อก
ขาร็อก
จากที่หมอเช็คอาการสรุปได้เลยนะคะ ว่าคุณมีอาการไทรอยด์เป็นพิษค่ะ ถ้าหากอาการกำเริบนิดหน่อยจิตใจก็จะแปรปรวนเหมือนคนไข้ข้างนอกนั่นล่ะค่ะ
ไหนยังไงฮะเป็นยังไงเหรอ
นั่นน่ะ
เรามาสร้างความทุเรศกันเถอะ
บวบบวบบวบ
สวยโบ๊ะ
บวบบวบ
คนไข้จะรู้สึกสับสนในตนเองและทำในสิ่งที่ไม่น่าทำออกไป
ถ้าแค่นี้ก็พอรับได้ค่ะ
รับได้รับได้ครับรับได้
มันไม่ใช่แค่นั้นสิคะถ้ามันกำเริบหนักมันจะเหมือนคนไข้คู่นี้ดู
ตายมึงตายกูไม่มีเหตุผลมึงตายตายไม่มีเหตุผล
คนไข้จะคุมสติไม่อยู่หมอรู้ดีเพราะหมอก็เป็นค่ะนี่ไงหมอเป็นอาการเริ่มต้นเลยมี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 
กูอยากเผาคลินิกทิ้ง โอ้ย
ไม่เป็นไรนะตัวเองไม่ต้องคิดมากหรอก
เยอะ โอ้
เชื่อสิมันต้องผ่านไปได้ถ้าไม่บ้าซะก่อนนะ
เยอะทำไมบ้าซะก่อนแต่นี่จะบ้าแล้วเนี่ย
ดูสิไม่เห็นเป็นไรเลยเนาะ
ไม่มากอะไรมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไม่ไหวจะทนแล้วไม่ไหวแล้วมึงเป็นใครเนี่ย
ชิบหายแล้ว
ชิบหายก็เปิดคอมไม่ได้ดิมึงหาชิปไม่เจอมึงหาชิปให้เจออย่าให้ชิบหาย
เดี๋ยวก่อน คือว่า ใจเย็นใจเย็นดิเฮ้ย
นี่น่ะ นี่น่ะหาชิปไม่เจอนี่น่ะนี่น่ะ
จำกูไม่ได้เหรอกูเอง
ตาย
ไอเชี่ยดุย
นี่แน่ด่ากู ช้างกูอยู่ไหน เต็มตีนเลยมึง เครียด ถีบเขาตกน้ำแล้วกูเครียด เต็มตีนด้วย
ไม่เป็นไรนะตัวเอง
เหรอ
มันเป็นแล้วค่อยๆรักษาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะนุ่นจะอยู่เคียงข้างดุยเอง
อาการกูมาอีกแล้ว
เยอะมาอีกแล้วเหรอ
เลิกยุ่งกับกูทีได้ไหม นี่
เฮ้ย
นะ
นั่นมันหมวกกันน็อกที่ดุยซื้อให้นุ่นนะ
โอ้แค่หมวกแค่นี้ถีบตกน้ำกูยังทำมาแล้วเลย คืออาการมันมา เลย ไม่รู้ตัว
มึงถีบนุ่นตกสระเขายังไม่ว่าแต่นี่มึงไปทำกับหมวกใบที่เขารักมากกูรู้ว่ามึงไม่อยากให้นุ่นเขามาลำบากกับมึงแต่มึงไม่เห็นต้องแกล้งใช้แผนบ้าๆแบบนี้เลยนี่หว่าบางทีนุ่นเขาอาจอยากจะต่อสู้กับอุปสรรคครั้งนี้ไปกับมึงก็ได้
ว่ามึงทำอย่างเงี้ยน่ากระทืบมากเลยรู้ไหมกว่าเจอคนที่พร้อมจะลำบากไปกับมึงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะเว้ย มึงเชื่อกูดิ แล้วมึงจะไงต่อไปวะอ้าวมึงไม่เอายังไงมึงหายไปเลยแสดงว่าเราคุยกับพลังงานลึกลับ
ไม่เป็นไรนะนุ่นเข้มแข็งไว้มีอะไรก็คุยกับเจนะใช่ว่างๆก็ออกกำลังกาย จะได้สดใสเหมือนฉัน healthy เหมือนฉันไง
ไปออกกำลังกายที่สุสานไหนมาวะ
ซอมบี้ฟิตเนส เอ้ยบทตัวประกอบหมดและไปละไปออกกำลังกายต่อ
นึกแล้วว่าต้องอยู่ที่นี่ เดี๋ยวสิตาเอง อย่าหนีก็ไปอีกนะที่ผ่านมาเก้าขอโทษเขามองข้ามความหวังดีของตัวเองไปตอนนี้เขารู้แล้วว่าคนที่รักเขาที่สุดคือใครอ่ะ นี่ เขาซื้ออันใหม่ให้ตัวเองแล้วนะนี่ไง หมวกมด X ชอบมาก
คิดว่าเอาหมวกแพงๆมาล่อแล้วเขาจะรับเหรอชะ
เดี๋ยวคอหักเบาๆเฮ้ยไม่รับแต่กระชากไปเฉย
เก่งนี่ หาลายเหมือนเดิมเดะเลย
ใครบอกว่าลายมันเหมือนเดิมเดะแล้วดูดีก่อนสิ ดูดี ดูดีดูแล้วนั่นมาแล้วนั่นมาคำแรกมาแล้วแต่งแล้วเป็นไง ลายนี้ลายใหม่นะลายเดียวเลยแต่งงานกันนะ เป็นไง ชอบลายนี้ไหมอ่ะ ชอบหรือไม่ชอบบอกหน่อยดิ อุ้ยบ่อน้ำตาแตกงั้นไม่ต้องตอบแล้วแปลว่าชอบ ผมได้สัญญากับตัวเองแล้วครับว่าต่อไปจากนี้ผมจะขอดูแลนุ่นผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุด จะทนุถนอมเธอให้ดีที่สุดในทุกๆวันครับ โอ้ ยกเว้นวันนี้ วันที่อาการกูมาอีกแล้ว องค์ลงกูอีกแล้ว อาการกูมาอีกแล้ว องค์ลงกูแล้ว
กู ก็สวยอีกแล้ว
เงยทนหน่อยนะนี่ หนังจบแล้วครับขอพาเธอไปปฐมพยาบาลก่อนนะครับ <laughs> อย่างที่เพื่อนผมบอกไว้นะครับการที่เราจะได้เจอคนที่รักเราและพร้อมที่จะก้าวเดินไปกับเราในวันที่เราย่ำแย่ในชีวิตนี้คงมีเพียงไม่กี่คนจริงไหมครับ และเมื่อไหร่ที่คุณได้พบกับคนคนนั้นแล้วก็จงจับมือเธอไว้ให้มั่นและอย่าปล่อยให้เขาหลุดมือไปนะครับ ขอให้ทุกท่านได้พบรักแท้เหมือนเราสองคนนะครับขอบคุณครับอ๋อแล้วถ้าใครให้ซองเปล่าแล้วก็อาการผมจะกำเริบทันทีเพราะฉะนั้นอย่าทำ <laughs> ขอบคุณครับ